สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อาจจะแปลกใจนิดนึง คลิปนี้เป็นการเปิดตัวนะครับเพจ ลุงช่างนะครับ เพจลุงช่างเนี่ย ทำอะไร ลุงช่างเนี่ย มีความประสงค์จะ บอกเล่าเรื่องราวบอกเล่าถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับทางช่างนะครับ ตัวลุงช่างเองเนี่ย ทำงานมาประมาณ สามสิบ ปีในสายวิศวกรโยธานะครับ แล้วก็ทำหลายอาชีพเยอะแยะมากมาย สิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือว่าบางคำถามเนี่ยมันอาจจะง่ายสำหรับช่าง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะ มันก็ไม่รู้จริงๆ เพจเนี้ยเปิดมาเพื่อจะเอาไว้พูดคุยกันในเรื่องของปัญหาบ้านๆปัญหาที่เราเจอในประจำวันทั่วๆไป แต่ในมุมมองของช่างในวิธีแก้ไขปัญหาของช่างเราอาจจะพูดคุยเรื่องทั่วไปกัน ได้แล้วก็อาจจะปรึกษาหารือกันได้นะครับเอาไว้เป็นเพื่อนข้างๆบ้านกันคิดซะว่าลุงช่างเนี่ย เป็นเพื่อนอยู่บ้านติดกันนะครับเอาไว้ พูดคุยปรึกษาหารือ ทุกเรื่อง เรื่องไหนตอบได้ก็ตอบเรื่องไหนตอบไม่ได้ก็บอกว่าตอบไม่ได้ถ้าเรื่องไหนที่พอจะไปหามาตอบได้ก็จะไปหามาตอบ นะครับ เอาไว้เป็นเพื่อนกันนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับแล้วเราก็ได้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับขอบคุณครับ